โรคมะเร็งกลายเป็นโรคร้ายที่พบได้บ่อยมากในปัจจุบันและมีแนวโน้มที่สูงขึ้นทุกปีนะคะ ในขณะที่อายุของผู้ป่วยเองก็เริ่มจะลดน้อยลงเรื่อยๆ หนึ่งในสาเหตุมาจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของคนยุคใหม่ ที่ถือเป็นโทษต่อสุขภาพร่างกายค่ะ สถิติทะเบียนมะเร็งประเทศไทยโดยสถาบันมะเร็งแห่งชาติรายงานว่า ตลอด 20 ปีที่ผ่านมาโรคมะเร็งยังคงเป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของคนไทย ซึ่งแต่ละปีจะมีจำนวนผู้ป่วยมะเร็งรายใหม่ประมาณ 140,000 คน หรือคิดเป็นประมาณ 400 คนต่อวัน โรคมะเร็งที่พบมาก 5 อันดับแรกในคนไทย ได้แก่มะเร็งตับและท่อน้ำดี มะเร็งปอด มะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนัก และมะเร็งปากมดลูก สาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งก็จะมีทั้งปัจจัยภายในร่างกาย เช่น พันธุกรรมที่มีสัดส่วนเพียงร้อยละ 5 ถึงร้อยละ 10 เท่านั้น แต่ส่วนใหญ่สาเหตุของการเกิดมะเร็งเกือบร้อยละ 100 จะมาจากพฤติกรรมการดำเนินชีวิตและสิ่งแวดล้อม เช่น การสูบบุหรี่ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กินอาหารที่ปนเปื้อนสารก่อมะเร็ง รวมไปถึงการได้รับสารก่อมะเร็งจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่เป็นพฤติกรรมคนรุ่นใหม่ที่ก่อโรคด้วยตัวเองโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจะทำให้ลดความเสี่ยงได้ถึงร้อยละ 40 ค่ะ พฤติกรรมผิดๆทำให้เรายิ่งเสี่ยงต่อมะเร็ง ก็ประกอบไปด้วยสูบบุหรี่หรือดื่มเหล้า ชอบทานอาหารที่มีไขมันสูง อาหารปิ้งย่าง อาหารทอด ไม่ชอบทานผัก เน้นหนักประเภทเนื้อแดง ทานอาหารแช่แข็ง อาหารแปรรูป อาหารกระป๋อง เครียดจัด นอนดึก กินดึก กลั้นปัสสาวะบ่อย สัญญาณเตือนของโรคมะเร็งที่ควรต้องไปพบแพทย์ ได้แก่ มีเลือดหรือสิ่งผิดปกติออกจากร่างกาย เช่น ตกขาวมากเกินไป มีก้อนหรือตุ่มเกิดขึ้น โดยที่ก้อนนั้นโตเร็วผิดปกติ ถ่ายอุจจาระ ปัสสาวะผิดปกติ หรือเปลี่ยนไปจากเดิม เช่น มีเลือดปน มีแผลเรื้อรัง หายช้า เช่น แผลคล้ายร้อนในที่เป็นมานานเกินกว่าสัปดาห์ เสียงแหบ ไอเรื้อรัง กลืนอาหารลำบาก เบื่ออาหาร น้ำหนักลด สังเกตเห็นว่าหูด ไฝ หรือปานมีการเติบโตผิดปกติ มะเร็งทุกชนิดมักไม่มีสัญญาณหรืออาการแสดงแน่ชัดในระยะแรกเริ่ม กว่าจะพบความผิดปกติ เซลล์มะเร็งก็อาจจะลุกลามและเข้าสู่ระยะท้ายๆ ส่งผลทำให้การรักษาโรคมะเร็งทำได้ยากขึ้น โอกาสเสียชีวิตของผู้ป่วยก็ยิ่งเพิ่มสูงขึ้นด้วย ดังนั้นเพื่อลดอัตราการเสียชีวิตและความเจ็บป่วยจากโรคมะเร็ง การตรวจคัดกรองโรคมะเร็งต่างๆ จึงเป็นแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดค่ะ การเลือกกินอาหารกลุ่มต้านมะเร็ง อาจจะเป็นทางเลือกสำหรับคนรักสุขภาพ ซึ่งปัจจุบันงานวิจัยทางการแพทย์ระบุนะคะว่าอาหารกลุ่มนี้จะประกอบไปด้วย ผักตระกูลครูซิเฟรัส ได้แก่บรอกโคลี ดอกกะหล่ำ ผักกลุ่มนี้อุดมไปด้วยสารประกอบที่มีชื่อว่าอินโดล 3 คาร์บินอลและซัลโฟราเฟน ซึ่งจะเพิ่มการขับฮอร์โมนเอสโตรเจนชนิดที่เกี่ยวข้องกับมะเร็งเต้านมออกมา มีการศึกษาพบว่าสารประกอบ 2 ตัวนี้สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งต่อมลูกหมากได้อีกด้วย การรับประทานคือนิยมลวกในน้ำเดือดไม่เกิน 2-3 นาที หรือกินต้นอ่อนแรกแตกหน่อแบบสดๆ กลุ่มตระกูลเห็ด ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติในอาณาจักรเห็ดราที่โดดเด่นออกมาจากอาณาจักรพืชและสัตว์ เห็ดหลายชนิดจะมีคุณมากกว่าโทษ ในเห็ดหลายชนิดจะมีสรรพคุณในการเพิ่มภูมิต้านทานร่างกาย ต่อต้านอนุมูลอิสระ ซ่อมแซมเซลล์ที่เสียหายและป้องกันมะเร็ง งานวิจัยของ International Journal of Cancer แนะนำให้ทานเห็ดต่างๆวันละ 10 กรัม จะให้ประโยชน์ในการดูแลสุขภาพ ส่วนเห็ดที่ได้รับการยอมรับเรื่องป้องกันโรคมะเร็ง และนิยมนำมาสกัดเป็นอาหารเสริม เช่น เห็ดหลินจือ เห็ดหอม ถั่งเช่า เห็ดไมตาเกะ อาหารเส้นใยสูง แคลอรี่ต่ำ งานวิจัยพบว่าการได้รับไฟเบอร์หรือเส้นใยจากธรรมชาติอย่างน้อยวันละ 10 กรัม จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งเต้านมได้7%เหตุผลที่สนับสนุนนั่นก็คือเส้นใยจากธรรมชาติจะช่วยลดความเข้มข้นของฮอร์โมนเอสโตรเจนชนิดที่ไม่ดีในร่างกายลง อาหารที่อุดมไปด้วยเส้นใยจากธรรมชาติและแคลอรี่ต่ำจะพบได้ในพืชตระกูลถั่ว เช่นถั่วขาว ถั่วดำ ถั่วแดง ถั่วพีแคน ถั่ววอลนัท และถั่วพิสตาชิโอค่ะ อาหารที่อุดมไปด้วยสารประกอบฟีนอลิก สารประกอบฟีนอลิก หรือสารประกอบฟีนอลถูกสร้างขึ้นเพื่อประโยชน์ในการเจริญเติบโตในพืช แต่ยังมีสรรพคุณที่ดีต่อสุขภาพของมนุษย์ นั่นคือมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ที่เป็นหนึ่งในสาเหตุของโรคมะเร็ง สารสำคัญในกลุ่มฟีนอลิกพบในพืชหลายชนิด เช่น คาเทชินในชาเขียว เลสเวอราทรอลในผิวขององุ่นแดงและในไวน์แดง แอนโทไซยานินในผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ เช่นบลูเบอร์รี่ องุ่น แคปไซซินพบในพริก เคอร์คิวมินพบในขมิ้นชัน จินเจอรอลพบในขิง ยูจีนอลพบในกานพลู ตะไคร้ ใบกะเพรา อาหารที่อุดมไปด้วยสารกลุ่มวิตามิน A เช่น มะเขือเทศ ชนิดปรุงสุกและฟักข้าว อุดมไปด้วยสารที่มีชื่อว่าไลโคปิน ผักสีส้มเหลือง เช่น แครอท ฟักทอง มันเทศเหลือง อุดมไปด้วยสารเบต้าและแอลฟาแคโรทีน ผักโขม ผักเคล อุดมไปด้วยสารลูทีนซีแซนทีน อาหารที่ช่วยลดการอักเสบซ่อนเร้น ช่วยลดการกระตุ้นภาวะอักเสบฉับพลันและเรื้อรัง ที่อาจจะเป็นหนึ่งในตัวกระตุ้นการเกิดมะเร็ง เพราะฉะนั้นคงจะดีไม่น้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราหมั่นบริโภคอาหารเหล่านี้ เช่น ปลาและน้ำมันปลาที่อุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า 3 น้ำมันมะกอกซึ่งอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า 9 และสารกลุ่มโพลีฟีนอล ขมิ้นชันที่อุดมไปด้วยสารเคอร์คูมินอยด์ สำหรับอาหารที่เราควรจะหลีกเลี่ยง นอกเหนือจากอาหารปิ้งย่างแล้วก็ยังมีอาหารอีกหลากหลายชนิดที่มีความเสี่ยงสูง ได้แก่อาหารหมักดองที่ผ่านกระบวนการหรือใส่เคมีบางอย่างเพื่อทำให้อาหารเหล่านั้นมีอายุยาวนานขึ้น ถ้าเกิดกินบ่อยๆ ก็มีโอกาสเสี่ยงเป็นมะเร็งตามมาค่ะ สารทดแทนความหวาน นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หลายคนเป็นมะเร็งไม่รู้ตัว เนื่องด้วยกลัวความอ้วน กลัวน้ำตาลสะสม ก็เลยเลี่ยงไปกินสารทดแทนความหวานมากขึ้น จริงๆ แล้วสารเหล่านี้ก็คือสารเคมีชนิดหนึ่งที่หากร่างกายสะสมมากๆเข้า และไม่สามารถกำจัดออกจากร่างกายได้ ก็จะมีโอกาสกลายเป็นสารมะเร็งได้ด้วยเช่นเดียวกัน อาหารทอดที่มีการใช้น้ำมันซ้ำๆ เพราะน้ำมันที่เสื่อมสภาพและยังนำมาทอดซ้ำ แม้อาหารจะยังคงกรอบเหมือนเดิม แต่ก็จะแฝงไปด้วยอันตรายโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ นอกจากจะทำให้ไขมันในเลือดสูงแล้ว ก็ยังส่งผลทำให้เราได้รับสารก่อมะเร็งได้ทุกครั้งที่กินน้ำมันเสื่อมสภาพเหล่านี้ เนื้อแดงที่ส่วนใหญ่จะผ่านการฉีดสารกันบูดเพื่อช่วยยืดอายุของอาหารให้นานขึ้น ปัจจุบันนี้แม้แต่ปลาก็ยังคงมีความเสี่ยงนะคะ เพราะว่ามีการใส่สารให้สี สารเร่งโตให้กับปลา สารเหล่านี้นี่แหละค่ะเป็นสารก่อให้เกิดมะเร็งได้ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ